มีหญิงสาวผู้หนึ่งอาศัยในนาซาเร็ธ ผู้ที่ผูกพันในคำสัญญาว่าจะสมรสกับชายที่ชื่อโยเซฟ ชื่อของเธอคือมารี
พระเจ้าสถิตอยู่กับท่านและทรงอวยพรท่านมากมาย อย่ากลัวเลยมารี พระเจ้าทรงเมตตาท่าน ท่านจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และท่านจะตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู
ข้าพเจ้าเป็นสาวพรหมจารี จะเป็นไปได้อย่างไร
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมา และฤทธิเดชของพระเจ้าจะครอบคลุมท่าน บุตรที่ท่านให้กำเนิดมาจะยิ่งใหญ่ และจะได้รับฉายาว่าเป็นบุตรขององค์ผู้สูงสุด แม้แต่เอลิซาเบธญาติของท่านก็จะมีบุตรในวัยชรา และเธอผู้ที่เป็นหมันก็ตั้งครรภ์ได้ 6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า
ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปตามที่ท่านกล่าวเถิด